สวัสดีครับ ช่องพระบ้านดีๆนะครับ <coughs> สวัสดีกับเช้าวันศุกร์ ที่ 23 เดือนมิถุนายนนะครับ 2566 วันนี้ผมมีพระสมเด็จมาแบ่งปันนะครับ นี่ เป็นพระที่ คืนมาครับ คือส่งแล้ว ไม่รับนะครับแบบว่าไม่อาจจะไม่มีเงินหรือไม่อะไรดูนะครับ ดูดิ เพียบเลยนะครับ เนี่ย ไม่รู้กี่กล่องนะครับคืนก็เอามารวมๆกันอยู่ในคลิปนี้นะครับ ที่ตกค้างคนที่ปิดวันนั้นไม่ได้ วันนี้อาจจะได้ก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ ก็เป็นพระที่เคยไลฟ์ แล้วนะครับ แบ่งปันในราคา500 บาทเหมือนเดิมนะครับ วันนั้นอาจจะ มีคนปิดแล้วไม่ได้ แต่วันนี้อาจจะกลับมาอาจจะได้ก็ได้ ลองดูนะครับ เอาตามที่ชื่นชอบนะครับ ปิดก่อนได้ก่อนในราคาองค์ละ500 บาทเหมือนเดิม มาเริ่มกันเลย อันนี้หนึ่งครับ เบอร์โทรข้างล่างนะครับ นี่เบอร์โทรกับ ID Line นะครับ นี่องค์ที่หนึ่งนะครับ สมเด็จ องค์นี้ก็มีคนอยากได้เยอะนะครับ ไม่รู้หมายเลขอะไรนะครับ แต่ ท่านพี่เขาปิดไปแล้วพี่เขาก็ ตีกลับนะครับ อาจจะไม่รับนะ อาจจะไม่มีเงินก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ นี่เนื้อสวยงามมากครับ เหมือนงาเลย กรอบกันน้ำนะครับ นี่คือหมายเลขหนึ่งนะครับ ปิดตามหมายเลขที่ผมบอกเลยนะครับ ทัก เบอร์โทร ID Line ดูภาพเพิ่มเติมนะครับ โทรมาก็ปิดตามหมายเลขที่ผมบอก คือนี่คือองค์ที่หนึ่งบอกอย่างนี้เลยนะครับ ผมจะได้ ดูง่ายๆให้ผมเลือกว่าพิมพ์ไหนอะไรอย่างเงี้ยมันดูยากครับ เอาหมายเลขเลย นี่คือหมายเลขหนึ่ง ปิดเลยนะครับ500 บาท หมายเลขสอง นี่ ครับผม ลงรักปิดทองลอกล่อนหมดแล้วเก่าสวยครับ ไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วนะน่าจะดูกันหลาย ครั้งแล้ว สวยงามมากครับ ดูเนื้อดูอะไรนะครับ เข้าใจนะครับที่คืนมาผมไม่ว่านะครับ เพราะว่าอาจจะ ไปแล้ว 2-3 วันถึงอะไรเงี้ยเงินไม่มีอะไรเงี้ยเงินหมดไม่อยู่บ้านเบอร์โทรติดต่อไม่ได้อะไรอย่างงี้ครับวจนีก็จะกลับมาเลยนะครับ นี่ไม่ว่ากันครับ ผมก็ทำหน้าที่ผม ไลฟ์ใหม่แค่นั้นเอง <laughs> ครับผมวันนี้องค์ที่สองนะครับ องค์ที่3ครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ลักปิดทองลอกล่อนหมดแล้วครับองค์พระดูครับเนื้อพระสวยงามครับ นี่คือหมายเลข3นะครับ เบอร์โทรที่ปิดก็ตามข้างล่างนั้นเลย ID Line ด้วยนะครับ เติมเพื่อนผมมาขอดูภาพเพิ่มเติมหมายเลข3ละ หมายเลข4นี่ นะครับ เนื้อสวยนะครับ หมายเลข4นะครับหมายเลข5ครับ <coughs> โทษทีครับ ดูเนื้อเลยครับไม่ใช่ธรรมดานะครับสวยๆอย่างนั้นเลยนะครับ นี่มวลทรงมวลสารเม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดง นี่คือหมายเลข5นะครับตรงนี้ หมายเลข6ครับ สวยๆนะครับอยู่ในกรอบกันน้ำอย่างนี้เลย นี่หมายเลข6นะครับ หมายเลข7ครับ ดูแห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ หมายเลข7ครับ หมายเลข8ครับคราวนี้ สวยๆงั้นเลยครับ เก่าๆแห้งๆแล้วนะครับหมายเลข8พร้อมกรอบกันน้ำในราคา500 บาทครับ นี่ด้านหน้า ด้านหลังครับ หมายเลข8นะครับ8แล้วก็หมายเลข9ครับ หลังเป็นกระดานนะครับ หมายเลข10ครับ เนื้อสวยๆเก่าๆนะครับปิดลักปิดทองลอกล่อนแห้งเนื้อนี่ ดูดิครับ ใหญ่เลยนะครับเจดีย์สวยงามมากครับ หมายเลข10ครับ หมายเลข11ครับ ดูดิครับ นี่ดูเนื้อพระนะครับ เม็ดเขียวเม็ดดำเม็ดแดง แห้ง เนียนกริบเกลา เกลามากกระดานนะครับ นี่หมายเลข11หมายเลข12หมายเลข13แห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับโอ้โห สุดยอดมาก หมายเลข13นะครับ แห้งมากเก่ามาก หมายเลข14 14นะครับ15หมายเลข15นะครับในราคาองค์ละ500 บาทครับทั้งคลิปเลยปิดตามหมายเลขเลยนะครับปิดก่อนได้ก่อน นี่หมายเลข15นะครับเก่าๆแห้งๆสวยๆเนื้อสวยๆ16นี่ เก่าๆเลยนะครับ16นะครับ17ครับ <coughs> แห้งเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ ดูดิครับคราบลักลึก นี่17นะครับตัวนี้ไม่ได้กันน้ำนะครับตัวนี้ไม่ได้กันน้ำเลี่ยมธรรมดานะครับ เก่าแห้งสวยครับ17นะครับ18นะครับตัวนี้กันน้ำนะครับ เลี่ยมกันน้ำให้ตัวนี้ ดูเนื้อดิครับเก่ามากแห้งเก่า18นะครับองค์นี้ นะครับ เบอร์โทรนะครับ ID Line 19นะครับองค์นี้ นี่สวยๆเลยนะครับดูดิ20ครับ ยังแตกลายงาเลยนะครับแห้งๆเก่าๆสวยๆเลยเลี่ยมกันน้ำ ในราคาองค์ละ500 บาทก่อนได้ก่อนเลยนะครับ มีเก็บปลายทางนะครับเก็บปลายทางบวกนิดนึงครับ บวกองค์ละ20 บาท ถ้าโอนก็จำนวน500 บาทนะครับอันนี้หมายเลข20สวยงามมาก แตกลายงาเลย หมายเลข21ดูเนื้อดิครับ21 22แตกลายงาเลยครับ22นะครับ 23 อยู่ในระฆังอย่างนี้นะครับเป็นเนื้อว่านเนี่ย เนื้อดำๆเนี่ยเป็นรูปสมเด็จนั่งอยู่แล้วก็อยู่ในระฆังเราไม่รู้ว่า วันนี้ไม่ได้กันน้ำนะครับ นี่ แล้วก็ข้างหลังนี่ก็เป็นอย่างเงี้ย น่าจะเป็นครุฑนะหรือเขาพิมพ์อะไรไม่รู้นะครับดูเก่ามาก นี่น่าจะเป็นครุฑ ครับผม นี่ ข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้เป็นรูประฆังเนื้อนี่เป็นไงครับจัดมาก เป็นเนื้อว่านนะครับ นี่ กรอบเลย หมายเลข23นะครับองค์นี้ไม่รู้นะ แต่เป็นระฆังแล้วก็เป็นรูปพระสมเด็จแล้วก็เป็นครุฑข้างหลังเป็นเนื้อว่านดำอย่างนี้นะครับไม่รู้นะครับแต่ก็อ่ะ ใครรู้ปิดใบเนื้อนี่สวยมากครับว่านนี่เก่าแห้ง หมายเลข10หมายเลข23 อันนี้หมายเลข24อันนี้ก็คือเขาคืนมานะครับคืนมาก็อ่ะ หลวงปู่ทวดนะครับกล่องไม้ขีดนะครับไม่ได้กันน้ำนะครับองค์นี้เลี่ยม ปกติธรรมดานี่เนื้อนี่สวยมากเลย หมายเลข24หมายเลข25นี่เป็นบางขุนพรหมนะครับแขนกลมเส้นได้ แห้งๆเก่าๆสวยๆนะครับตัวนี้ไม่ได้กันน้ำนะครับเลี่ยมกรอบธรรมดา แต่ไม่ได้แกะนะครับเนี่ยดูเนี่ย25 26ครับ นี่วันนั้นคนก็ถามหากันเยอะเลย สีเขียวครับเนื้อเขียวครับ นี่ภาษาจีน เป็นเนื้อเขียวนะครับ ดูเนื้อเลยครับเหมือนทับทิมเอ้ยเหมือนมรกตเลย เหมือนหยกมรกตเลยนะครับ เขียวครับภาษาจีน3ตัว26 27นี่ ดูเนื้อโอ้โหสุดยอดจริงๆเลย ออกแบบทองๆเลยนะ ดูดิ ชาร์จเชิดทานนี่ เอาไหมล่ะ นี่28เอ้ย27ตรงนี้สวย ดูเนื้อนะครับพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับ ดูความแห้งความเก่านะครับ27ครับ28ครับ นี่ตัวนี้เนื้อออกดำๆเลย ดูนะครับด้านหลังนะครับความแห้งความเก่านะครับ สวยนะครับพิมพ์ทรง28 29เป็นเกศชโยนะครับนี่เก่าๆแห้งๆอย่างนี้เลย กี่ชั้นเนี่ย2 4 6 7ชั้น เกศชโยนะครับ7ชั้น 29 30นะครับองค์ละ500 บาทครับปิดก่อนได้ก่อนหมายเลขกับเบอร์โทรนี่เลย หมายเลขเบอร์โทร ID Line นะครับขอดูภาพเพิ่มเติมอันนี้ก็หมายเลข30เกตชโยดูเนื้อดิครับ ดูมวลสารนะครับสวยงามนะครับ นี่ เกตชโยครับหมายเลข30 31ก็เกตชโยนะครับดูเนื้อเอานะครับดูมวลสารนะครับความสุดยอดนะครับ สวยครับองค์นี้ เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแล้วเนื้อผ้าก็สวยเกตชโยนะครับ ดูดิมวลสาร2 4 6 7 ชั้น31สวยครับองค์นี้32นี่องค์นี้ออกนี้เลยขาวๆ7ชั้นเหมือนกันน้ำเนื้อออกขาวๆแห้งอย่างนี้เลย เกตชโยนะครับ32 33นี่ดูเนื้อดูมวลสารครับเกตชโยเหมือนกันครับผม อยู่ด้วยกันมาด้วยกัน2 4 6 7 ชั้นเหมือนกันเนื้อมวลสารนี่ เป็นไงครับ ดูดิดูเนื้อดิแก่งไหมล่ะ มวลสารดูสิครับ33เกตชโยนะครับ34ครับ โอ้โหเนื้อออกงาเลยองค์นี้ ดูสิครับ สวยงามมากออกเหลืองออกทองออกงาเลยครับ สวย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 จริงๆตรงนี้34 35 <coughs> เป็นบางขุนพรหม บางขุนพรหมนะครับ วัดใหม่อมันตรสเหรอ มีตานี้ด้วยแดงๆนะครับ ข้างหลังแต่ สุดยอดเลย ตาวัดด้วย นี่35นะครับตรงนี้36สุดท้ายครับ นี่ไอ้ไข่ไอ้ไข่ มีเศษผ้าด้วยมีเศษ ข้างล่างไอ้ไข่ไอ้ไข่ไข่ขึ้นเลย สวยมาก ใครที่ชื่นชอบไอ้ไข่นะครับ นี่ข้างหลังมีคาถาด้วย วัดมหาธาตุครับวัดมหาธาตุ นี่เขาเขียนอยู่ เฮ้ยไม่ใช่ อ๋อเป็นคาถาหรือเปล่าไม่รู้ข้างหลัง ใครรู้ก็ปิดไปนะครับ หมายเลข36หมดครับมี36องค์นะครับทั้งคืนทั้งของใหม่ทั้งของเก่าทั้งอะไรรวมๆอยู่ในนี้นะครับ ก็ ปิดก่อนได้ก่อนในราคาองค์ละ500 บาทตามเบอร์โทรเลยนี่ครับผมเก็บปลายทางก็บวก20 บาทนะครับองค์หนึ่งครับผมขอบคุณครับ